สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับซินอีกแล้วนะคะซินจาก Perfect Home นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับ Property ดีๆ มาให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะ แล้วบ้านที่ซินอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้ก็ตั้งอยู่ในทำเลที่อาจจะไกลจากตัวเมืองนิดนึงแต่เงียบสงบแน่นอนค่ะ จะอยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดนะคะตำบลแม่คือค่ะ ซึ่งตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ในซอยอารีนะคะ แล้วก็มีทางเข้ามาในซอยเลี้ยวขวานิดนึงนะคะ ก็จะเจอตัวบ้านนี้เป็นทางเข้ายาวเข้ามานะคะ ด้านหลังก็จะเจอกับ ที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้1คันนะคะสำหรับตัวบ้านนี้ แล้วถัดมาด้านซ้ายมือตรงนี้ที่ซินยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ ทางเข้าของตัวบ้านนะคะ แล้วถัดไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางเดินที่ไปสวนด้านข้างนะคะ ลูกค้าสามารถปรับแต่งทำสวนเพิ่มเติมตรงนี้ได้ สิ่งที่ซินชอบมากๆที่สุดนะคะ กับบ้านหลังนี้ก็คือ นอกจากน้องบ้านหลังนี้แล้วเป็นบ้านเดี่ยว1ชั้นนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมแกะกล่องใหม่เลยค่ะ แล้วก็มีขนาดพื้นที่ถึง 72 ตารางวานะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 160 ตารางเมตรเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ซินยืนอยู่ตรงกลางบ้านนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ที่ติดกับประตูทางเข้าที่ซินเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถ ทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะตั้งเฟอร์นิเจอร์เป็นชุด ทีวีโทรทัศน์นะคะ ต่อสายอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็เดินเข้ามาก็ส่วนด้านนี้ ที่ใกล้ๆกับห้องครัวนะคะ สามารถจัดเป็นส่วนรับประทานอาหารนะคะ วางโต๊ะทานอาหารตรงนี้ได้ ให้อยู่กับห้องครัวด้านนี้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็สร้างเคาน์เตอร์ไว้สำหรับทำครัวเรียบร้อยนะคะ ส่วนประตูตรงนี้นะคะ ก็สามารถเดิน ออกไป ด้านหลังบ้านได้นะคะ ก็จะมีส่วนซักล้างอยู่ด้านหลังนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ตรงกลางบ้านและด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ พร้อมกับส่วนอาบน้ำนะคะ และด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กด้านซ้ายมือ และด้านหลังของซินนะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่2ห้องนะคะ พร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ ลองเข้าไปชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนห้องนอนนี้ก็สามารถเปิดประตู ไปดูข้างหลังบ้านได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ อย่างที่ซินแจ้งไปเบื้องต้นนะคะว่าเป็นบ้านเปล่าบ้านใหม่เลยนะคะก็ยังไม่มีเฟอร์อะไรก็จะเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านใหม่แล้วอยากตกแต่งหรือรีโนเวทในแบบที่ตัวเองชอบทีหลังก็แนะนำนะคะบ้านหลังนี้ไม่ถึง2ล้านค่ะได้ขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปและมีถึง3ห้องนอน3ห้องน้ำเลยนะคะในราคาที่ น่ารักด้วยน่ารักเหมือนตัวบ้านเลยนะคะทำเลก็ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะแล้วก็อยู่ในซอย ส่วนบุคคลที่เงียบสงบนะคะก็จะไม่มีค่าส่วนกลางตรงจุดนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ House Tour ที่บ้านดอยสะเก็ดในวันนี้นะคะบ้านน่ารักแล้วก็ราคาน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าสำหรับใครสนใจอยากจะมานัดดูสถานที่จริงนะคะหรือสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะดูบ้านคอนโดหรือว่าที่ดินอื่นๆนะคะเรายังมีอสังหาดีๆอีกเยอะแยะเลยนะคะในช่วงซีซั่นนี้กดติดตามที่ช่อง Perfect Home Channel แล้วก็กดกระดิ่งหรือ Turn on Notification ได้นะคะและยังไงก็ซินฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย